สวัสดีค่ะนาคาพารวยนะคะ วันนี้มาพบกันตอนเช้าเลยนะคะ เมื่อวานนี้กลับมาดึกนิดนึงนะคะ เหนื่อยก็เลยไม่ได้ลงให้นะคะ เดี๋ยวลองมาดูกันนะคะ ขออนุญาตย้อนผลงานนะคะ เมื่อวานฮานอยนะคะ ประจำวันพุธที่ 20 เดือน 5 63 นะคะ ลองมาดูย้อนกันว่าผลเป็นยังไงบ้างนะคะนาคาพารวยเมื่อวานนี้นะคะ ผลชุดพิเศษนะคะ ผลมันออก 937 กับ 90 นะคะ ผลเมื่อวานนี้นะคะ937 กับ 90 นะคะ เมื่อวานนี้ถ้าใครเล่นแนวเลขเด่นก็จะได้ตัว 9 กับ 0 ไปด้วยกันนะคะ แถมยังได้เป็นตัวเจาะเน้น 9009 ไปด้วยนะคะ ถ้าใครไล่เลข 9 คุณก็ได้ 9009 ไปด้วยนะคะ ส่วนใครนะคะเล่นแนวเลขไล่แล้วชอบเลข 3 คุณก็ได้ตัว 37 ไปด้วยนะคะ ถือว่าตรงนี้ก็ปังมากๆเลยนะคะ ต่อไปชุดฮานอยชุดธรรมดานะคะ ผลมันออก 265 กับ 85 นะคะ ตรงนี้มันเข้าตัวเด่นไหมไม่เข้านะคะ แต่ว่ามาเข้าตัวกันนะคะ เข้าตัวกันเข้า 5665 นะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าใครเล่นแนวเลขไล่คุณก็จะได้ตัว 5665 ด้วยนะคะ แถมคุณได้ 5885 ด้วยนะคะสำหรับฮานอยชุดธรรมดานะคะ ต่อไปชุด VIP นะคะ ชุด VIP นะคะ ผลมันออก 827 กับ 34 นะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ถ้าคุณเล่นนะคะ จะได้ตัวกันด้วยนะคะ 3443 นะคะ ใครเล่นแนวเลขไล่ 3 จะได้ตัว 3443 ด้วยนะคะ ส่วนใครเล่นแนวเลขไล่ 7 ก็จะได้ตัว 7227 นะคะ ตรงนี้ชุด VIP ก็ถือว่าปังนะคะสำหรับคนที่ดูสถิตินะคะ ตั้งแต่แรกนะคะ แล้วคุณเริ่มไล่เป็นคุณก็จะถูกนะคะ เดี๋ยวลองดูนะคะ ต่อไปชุด 4D นะคะ ชุด 4D นะคะพารวยนะคะ ตรงนี้มันออก06ไอ093 กับ 62 นะคะ ตรงนี้เข้าตัวเด่น 6 นะคะ ถ้าใครไล่แนวเลข 6 ตัวนี้เราเจาะไม่ถึง 62 นะคะ ก็ตรงนี้ไม่เป็นไรนะคะ ถือว่าเข้าตัวเด่นนะคะ ต่อไปเรามาดูเจาะรวมมิตรนะคะว่ามันเข้าสถิติเข้าตัวไหนบ้างนะคะ เจาะรวมมิตรเมื่อวานนี้นะคะ เข้าเด่นนะคะ เมื่อวานนี้มันจะมีเข้าเด่น 7 นะคะ ตัวเข้าเด่น 7 ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีเข้าตัวเน้นนะคะ 5665 นะคะ ตรงนี้จะเป็นของ ตัวชุดธรรมดา 1 รัดแล้วนะคะ ตัวนี้เข้าตัวกันนะคะ 5665 นะคะ แล้วก็มาเข้าชุด VIP ตัวกัน 3443 นะคะ ชุด VIP นะ2ฮานอยแล้วเนาะ ต่อไปมาดูแนวเลขไล่ค่ะ แนวเลขไล่นะคะ เมื่อวานนี้ถ้าใครนะคะ ไล่แนวเลขนะคะ ตรงนี้เลข 7 คุณได้ 72 นะคะ ตัว 7227 ของชุด VIP นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ใครไล่แนวเลข 5 คุณได้ 5665 นะคะ ตัวนี้ของ 5665 จะเป็นตัวของชุดธรรมดานะคะ ส่วน ใครไล่เลข8ตรงนี้ก็ไปไม่ถึงนะคะแต่ใครไล่เลข5นี่ได้5885ไปด้วยนะคะของชุดธรรมดานะคะยังไงก็ถือว่าปังนะคะสำหรับตรงนี้ของนาคาพารวยนะคะเดี๋ยวไปดูสถิตินะคะประจำวันพฤหัสที่21เดือน5 63นะคะว่านาคาพารวยเจาะเป็นตัวอะไรนะคะยังไงเพื่อนๆก็ค่อยๆดูนะคะคนที่เข้ามาใหม่ๆนะคะหรือผู้ติดตามท่านใหม่ๆลองย้อนไปดูคลิปนะคะของนาคาแรกๆนะคะคุณจะต้องค่อยๆดูสถิติไปนะคะเหมือนตัวเลขมันจะเยอะนะคะแต่ถ้าเราดูดีๆแล้วคุณจับเป็นยังไงคุณก็ถูกแน่นอนนะคะสำหรับแนวทางของนาคาพารวยเดี๋ยวไปดูชุดวันที่21นะคะเดี๋ยวมีบอกหวยลาวด้วยนะคะทำเสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวลองไปดูของวันที่21ของฮานอยก่อนนะคะ เดี๋ยวลองมาดูนะคะประจำพฤหัสที่21เดือน5 63นะคะนาคาพารวยเจาะได้ตัวไหนบ้างเดี๋ยวเพื่อนลองมาดูนะคะชุดพิเศษนะคะพารวยเจาะเด่นได้8ได้9ได้0นะคะเจาะเน้น8 9 8 0 9 0นะคะสถิติเดิมคืออย่าลืมมองตัวกัน3ตัวตรงแล้วก็ตัวแนวเลขไล่นะคะวันนี้นะคะพารวยไม่ได้วงเดี๋ยวขีดให้เลยนะคะเพราะว่า หุ้นมันเยอะมากเราทำช่วงเช้านะคะอาจจะไม่ได้วงให้เพื่อนๆครบนะคะยังไงเพื่อนๆก็ไม่ต้องตามนะคะพารวยตามที่เราวงก็ได้นะชอบตัวไหนชอบตัวเด่นตัวไหนคุณก็ลองไล่เลยนะคะ ตรงนี้เนาะเดี๋ยวครบหรือยัง8 1 8 2โอเคต่อไปชุดธรรมดานะคะฮานอย ชุดธรรมดานะคะเราจะได้6ได้7ได้8นะคะจะเน้น6 7 6 8 7 8อย่าลืมเหมือนเดิมอย่าลืมมองตัวกัน3ตัวตรงนะคะแล้วก็แนวเลขไล่นะคะตรงนี้นะคะ ย้ำนะคะตรงนี้มันเป็นเพียงสถิติในการคำนวณนะคะยังไงเพื่อนๆก็ลองค่อยๆดูและศึกษาไปเรื่อยๆนะคะตรงนี้เนาะแต่เราก็จะลงให้เพื่อนๆทุกวันเลยนะคะ เดี๋ยวดู89นะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะวงให้ตัวที่วงนี่คือนาคาพารวยชอบนะคะไม่ใช่ว่ามันจะออกเป๊ะๆนะนี่คือในใจชอบแต่ถ้าเพื่อนไม่ชอบก็ลองไล่ดูตัวอื่นได้นะคะสำหรับตรงนี้นะคะ ต่อไปชุด 4D เจาะเด่น4 5 6นะเจาะเน้น4 5 4 6แล้วก็5 6นะคะตรงนี้นะ อย่าลืมนะคะใครก็ถูกแล้วก็หัดแบ่งสรรปันส่วนนะคะทำบุญสร้างโบสถ์สร้างวัดนะคะเราจะได้ต่อยอดทำให้เราเจาะเข้ากันทุกๆวันนะคะอย่าลืมนะคะต่อบุญนะคะเป็นการต่อบุญทำให้เรามีโชคมีลาภนะคะ ตรงนี้เนาะเดี๋ยวมาดูเจาะรวมมิตรนะคะโดยเจาะได้6ได้7ได้8ได้9นะคะเจาะเน้น6 7 7 8 8 7 9 0ตรงนี้สำหรับเพื่อนๆที่ขี้เกียจคิดมาช่องนี้ก็ได้นะคะคือคุณไล่ไปเลยนะคะช่องเดียวสำหรับเจาะรวมมิตรแล้วคุณใส่ไปเลย4ฮานอยนะคะยังไงคุณต้องติดนะคะพูดตรงๆหลุด3ใน1หรือ2ใน1นะคะลองดูเนาะเพราะว่าตรงนี้นะคะบางทีเราเห็นเลขมันเยอะเราขี้เกียจเอาแทงช่องเดียวเลยดีกว่า4ฮานอยยังไงก็เดี๋ยวลองมาลุ้นกันนะคะสำหรับวันนี้ว่าจะปังหรือเปล่านะคะยังไงก็นะคะเพลยก็ขอให้เพื่อนๆรวยๆรับทรัพย์เช่นเดิมนะคะวันนี้เนาะเดี๋ยวอีกสักครู่จะลงเป็นแนวทางหวยลาวให้นะคะเมื่อวานนี้ก็เข้าแนวเลขไล่นะคะเมื่อวานนี้เนาะ 449 นะคะแล้วรู้สึกจะเข้าตัวเด่นด้วยเดี๋ยวลองไปดูกันยังไงวันนี้นะคะหรือก็ฝากกดติดตามนะคะกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งนะคะกด subscribe นะคะแชร์เพื่อเป็นการได้บุญให้เพื่อนๆได้เข้ามาร่วมดูสถิติจะได้ถูกกันปังๆรวยๆทุกวันเลยนะคะยังไงวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ